สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมิถุน ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามิถุนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน ในช่วงที่ดาวพฤหัสกำลังจะยกทับลัคนาของท่านช่วงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะยกมาทับตัวท่านเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที และจะสถิตในภพเรือนนี้ไปจนถึงวันที่ สอง ตุลาคม หลังจากนั้นจะยกมาได้ตำแหน่งมหาอุดในภพการเงิน สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ เพราะฉะนั้นทิศทางตรงนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะพบเจอกับความสำเร็จนะคะ เพราะตำแหน่งที่ทับลัคนาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์และนระอุดมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆจึงมักเกิดผลในด้านดีสำหรับตัวท่าน และทิศทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่ช่วง สอง ตุลาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ดาวพฤหัสจะได้กำลังที่เรียกว่ามหาอุด ทับเรือนการเงินของท่าน นั่นบ่งบอกว่าท่านใดที่ทำกิจกรรมการงาน ธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆ จะประสบความสำเร็จได้รับการเงินก้อนใหญ่ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสจะมีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีนี้นะคะ ก็เรียกว่าช่วงรอบระยะปีนี้ ดาวพฤหัสค่อนข้างโคจรเดินเร็ว เพราะนั้นทิศทางต่างๆจึงมีเหตุให้มีการผันแปรและเปลี่ยนแปลงไปแบบรวดเร็วนั่นเองค่ะ และเรียกว่าในปีนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึง สิบสาม พฤษภาคม พฤหัสยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศของท่าน จุดนี้เรียกว่าเป็นมุมอับแสง แต่ดาวพฤหัสก็เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ เวลามาอยู่หลังลัคนาของท่านก็เรียกว่าคอยหนุนหลังอยู่เบื้องหลังอยู่แบบวินาศอยู่แบบเงียบๆ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมานะคะ บางคนก็อาจจะต้องผันตัวเองไปทำหลายสิ่งหลายอย่างไปทำกิจกรรมการงาน แบบที่เรียกว่าอยู่เบื้องหลัง หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสายวินาศก็เรียกว่าสามารถทำได้ดี ทำการค้าเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ คุณหมอคุณพยาบาลคุณทนายความ ทำงานเกี่ยวข้องกับห้องลับห้องแลบต่างๆ ดาวพฤหัสของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน และดาวเจ้าเรือนปัตตนิ บางคนจุดนี้ค่ะ อาจมีเหตุในเรื่องของคู่ครองมีคู่แบบลับๆ แต่เรียกว่าจุดนี้พฤหัสก็คอย support ดวงชะตา เพราะดาวพฤหัสจุดนี้ก็ยังคงได้ตำแหน่งจุลจักร เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าในดีมีเสียในเสียมีดี ภพวินาศหมายถึงจุดรูรั่วของดวงชะตา แต่ก็ยังเกิดเรื่องดีได้หากเจ้าชะตารู้จักปรับตัวไปในทิศทางที่ไม่โออาฟู่ฟ้ามากนักค่ะ และทิศทางในปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด บ่งบอกความสัมพันธ์ของดวงดาวนะคะ ทั้งสามดวงซึ่งเรียกว่าดาวตรีเทพนะคะ ดาวราหูเป็นหนึ่งในดาวสำคัญ เรียกว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ จะยกมาสู่ภพเรือนสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและปกิณกะโชค ในช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวราศีเมถุน หากท่านผูกลัคนาแล้วทักษาจรของท่านในรอบปีเกิดปีนี้ดาวทั้งสามดวงนี้ทั้งดาวพฤหัส ดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ไม่ได้ตกตำแหน่งกาลกินีจร ก็เชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะส่งผลส่งคุณในด้านของความสำเร็จของชาวลัคนาราศีมิถุน ราหูเมื่อมาอยู่ในภพสุภะจะเล็งมายังภพเรือนสหัชชะ เพราะนั้นถามว่ามีสิ่งที่ต้องระมัดระวังไหม ดวงดาวในดีมีเสียและในเสียมีดี เพราะฉะนั้นทิศทางความสำเร็จจะมีความหวือหวาแบบดาวพระราหู เวลาได้อะไรจะได้แบบชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่ ใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายสุขภาพ เรื่องของการเดินทาง เรื่องของการต่างประเทศ จะสามารถทำได้ดี ได้รับการ support จากผู้ใหญ่ ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของทิศทางการงานต่างๆ และมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาให้เลือกสรรในเรื่องของการงาน และเชื่อว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทิศทางดวงดาวต่างๆ จะส่งผลในด้านของการที่ท่านจะนำความรู้ทั้งเก่าและใหม่นะคะ มารวบรวมแล้วก็มาแบ่งแยกในเรื่องของการงานต่างๆ บางคนจุดนี้งานประจำอาจมีเกณฑ์มีปัญหา แต่ไปได้ดีกับงานเสริมงานเพิ่ม หรืองานใหม่ที่เข้ามา ดาวพระเสาร์ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมจะยกมาสู่ภพเรือนการงานของท่าน เรียกว่าเป็นจุดพินทุบาท ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ ไปอยู่ในบ้านของดาวพฤหัสแบบนี้ และดาวพฤหัสทับลัคน์ ความยากจึงเกิดขึ้น สิ่งต่างๆที่จะต้องหนักเหนื่อยจึงเกิดขึ้น แต่ต้องบอกทิศทางในทิศทางแบบนี้ว่าสำหรับการเหนื่อยก็ไม่ได้เหนื่อยเปล่า เป็นสิ่งที่จะได้มาและคุ้มค่าจากผลของดาวการงานซึ่งทับลัคนาของตัวท่านนั่นเองค่ะ และสำหรับคลิปนี้จะกล่าวกันถึงตำแหน่งดาวตั้งรับในราศีมิถุนซึ่งทับลัคนาของท่าน ท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวดวงใดตั้งรับในราศีมิถุนมาฟังกันค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วไม่มีดาวตั้งรับในจุดนี้ต้องบอกว่าให้ฟังตำแหน่งดาวโดยรวมทิศทางดาวพฤหัสจะให้คุณต่อดวงชะตาของท่านอย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับมากกว่าหนึ่งดวงให้บวกรวมความหมายเข้าไปค่ะ และดาวพฤหัสนะคะเรียกว่าเป็นดวงดาวแห่งองค์ความรู้ เป็นดวงดาวแห่งคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม มาทับลัคนาของท่านในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราช ซึ่งกำลังจะก้าวสู่ตำแหน่งมหาอุด ใครที่มีการทำงานรอคอยโปรเจกต์ใหญ่กำลังเซตตัวในเรื่องของการทำโปรเจกต์ต่างๆหรือบางคนทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าจุดนี้จะสามารถทำได้ดีจากความเป็นองค์เกณฑ์ซึ่งหมายถึงความเจริญโดดเด่นรุ่งเรืองสำหรับตัวท่าน และอุดมเกณฑ์หมายถึงการได้มาหลายๆครั้งในเรื่องการงานนะคะในเรื่องของธุรกิจธุรกรรมร่วมมีการขยับขยายแฟรนไชส์ต่างๆและปัตตนิปัตตนิในที่นี้ซึ่งทับลัคนาหมายถึงคู่ด้วยนะคะถ้าท่านผูกลัคนาแล้วดาวพฤหัสของท่านไม่ได้ตกตำแหน่งเสียหรือได้ตำแหน่งสีเดชหรือมนตรีนะคะแสดงว่ารอบระยะเวลานี้การงานดีคู่ครองนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอหรือคู่ของท่านหากท่านเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วจะนำพาเรื่องดีนะคะนำพาสิ่งดีมาให้มีเกณฑ์สร้างสินทรัพย์ใหญ่มีเกณฑ์สร้างงานร่วมกันมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของที่อยู่ในเรื่องของปัจจัยที่ท่านอยากได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ดวงดีอันดับต้นๆมีอาจารย์หลายๆท่านจัดอันดับไว้ให้เป็นอันดับหนึ่งนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะนั้นต้องบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของคู่ธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนลูกค้ารายใหญ่หรือบางคนมีเกณฑ์สละโสดมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์พบเจอคู่แท้ มีเกณฑ์ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารได้ใช้องค์ความรู้ทั้งเก่าและใหม่เข้ามาปรับใช้ในการงานแต่งานอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยเพราะต้องเข้าใจบริบทของดาวพระเสาร์ซึ่งในช่วง สิบเก้า พฤษภาคมไปจนถึงประมาณเดือนสิงหาคม ทับในเรือนการงานของท่านท่านอาจจะต้องทำอาจจะไม่มีเวลาว่างมากนักในเรื่องส่วนตัวเพราะนั้นจุดนี้นะคะต้องเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วปรับพื้นฐานต่างๆอย่าท้อในเวลาที่มีงานเข้ามาเยอะบางครั้งงานนี้ไม่ได้มีเงินเข้ามาเยอะแต่อาจจะมี connection อาจจะมีเรื่องของการต่อยอดไปงานอื่นลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะและต้องบอกว่าทิศทางดวงดาวเมื่อมีทั้งดีทั้งเสีย ดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งประเกษตรหรือปรเกษตรนั่นหมายถึงความไม่มั่นคงไม่เสถียรไม่สม่ำเสมอ เพราะนั้นทิศทางต่างๆเหล่านี้ทั้งเรื่องคู่ครองคนรักคู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วนการงาน อาจมีได้มาเป็นบางช่วงเวลาอาจจะเป็นแบบก้าวกระโดดและบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกหน่วงๆรู้สึกว่าทำไมผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมงานเข้ามาไม่เสถียรเป็นผลจากดาวพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งประเกษตรด้วยนั่นเองค่ะเพราะนั้นเข้าใจจุดนี้ถึงเวลากอบโกยเวลาที่เกิดความสำเร็จคว้าสิ่งต่างๆและรักษาไว้ค่ะอย่าประมาทในการใช้ชีวิตไม่ว่าท่านจะเป็นชาวลัคนาราศีใดเชื่อว่าทิศทางดวงดาวนะคะ ดาวตรีเทพทั้งสามดวงจะทำให้ท่านได้พบเจอความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ และสำหรับท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ทับลัคนาของท่านมาตั้งแต่กำเนิด ดาวอาทิตย์จุดนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคและองค์เกณฑ์ อาทิตย์เป็นดาวสหัชชะวงสังคมแวดล้อมพี่น้องเพื่อนฝูง การสื่อสารคำพูดการเจรจา มักได้โชคลาภเสมอในดวงชะตา เป็นคนพูดเก่ง มีภาวะผู้นำสูง และเป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเอง ทายอาทิตย์ทายเรื่องของยศศักดิ์ชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านเป็นคนที่มีเกียรติและรักเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่าน และมักได้รับโชคลาภจากวงสังคมต่างๆ ตั้งแต่ที่เจ้าชะตาเกิดมานั่นเองค่ะ และเมื่อดาวพฤหัสมากระทบในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พฤหัสจุดนี้เมื่อเจอกับดาวอาทิตย์เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ เพราะฉะนั้นมีมิตรสหายเข้ามาช่วย มีการเปลี่ยนแปลงวงสังคมในเรื่องการงานนะคะ หรือบางท่านอาจมีการติดสอยห้อยตามไปกับธุรกิจธุรกรรมของคู่ค้าคู่หุ้นส่วน หรือคู่ครองคนรักของท่าน มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกัน มีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ งานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ หน่วยงานราชการ หรือใครที่อาจจะอยากได้ในเรื่องของการบริหารการได้ปรับตัวเองไปสู่การผันตัวเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับได้เลื่อนขั้นไปลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็เชื่อว่าในรอบระยะเวลาที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ทับลัคนาของท่าน ท่านจะมีงานเข้ามาเยอะ มีงานเข้ามาเหนื่อยหน่อย งานหนักหน่อย และบางช่วงก็อาจจะมีมาเป็นล็อตๆ บางช่วงงานก็อาจจะซาลงไปลักษณะแบบนี้ หรือบางท่านถ้ากล่าวถึงเรื่องของคู่ธุรกรรม มีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีเกณฑ์มีคนชักชวนท่านไปลงทุนร่วมหุ้นบางอย่าง และเกิดผลประโยชน์ใหญ่ในรอบระยะเวลานี้ บางคนค่ะมีเกณฑ์สละโสด มีเกณฑ์พบเจอคู่ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆ เรื่องของการบริการต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และจุดนี้ต้องบอกว่าสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอาทิตย์ตั้งรับทับลัคนาของท่านมาเจอกับดาวพฤหัส ซึ่งจะเกิดมิตรสหายในการร่วม connection ในการปรับฐานเปลี่ยนฐานระดับสังคม เปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสำเร็จ จับงานชิ้นใหญ่นะคะ หรือมีคู่ที่เป็นคู่ธุรกรรม คู่หุ้นส่วนคู่ค้าต่างๆเข้ามานั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระจันทร์ตั้งรับในราศีมิถุน ดาวพระจันทร์จุดนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเดิมทีแล้วเจ้าชะตาเกิดมาเป็นคนที่มักจะมีลักษณะนิสัยละเมียดละไม เป็นคนอ่อนโยนนะคะ และดาวจันทร์เป็นดาวการเงินของท่าน การเงินทับตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นคนหารายได้เก่ง เป็นคนที่คิดอะไรเป็นเงินเป็นทอง หยิบจับทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็จะมีแต่เรื่องการเงินเข้ามา มีเรื่องของการหารายได้เข้ามา เป็นคนที่มี connection มีวงสังคมในเรื่องของการหารายได้ได้ดีนั่นเองค่ะ และเรียกว่าจุดนี้จะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความอ่อนโยน มีความละมุนละไม สำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวจันทร์ตั้งรับในจุดนี้ และพอดาวพฤหัสยกมาทับลัคนาคู่นี้เกิดเป็นดาวคู่ธาตุดินนะคะ แต่ราศีนี้เรียกว่าเป็นราศีธาตุลม ดินกับลมความสัมพันธ์ไม่ต้องกัน ความสัมพันธ์ทิศทางของดาวคู่ธาตุจะส่งผลให้ได้รับในเรื่องของสิ่งที่อาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ แต่ทิศทางสถานการณ์ต่างๆ อาจจะเกิดความขัดแย้งบ้างในจุดนี้นะคะ และเรียกว่าท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวจันทร์ตั้งรับในจุดนี้ เรื่องของการงานของท่านก็ยังมีเรื่องของการมีรายได้ หารายได้เข้ามาได้นั่นเองค่ะ แล้วบางท่านก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ แต่อาจจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งไปให้ได้นั่นเองค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารตั้งรับในจุดนี้ อังคารเป็นดาวธาตุลม อยู่ในราศีธาตุลม ชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีดาวอังคารทับลัค เดิมทีอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ คิดเร็วตัดสินใจเร็ว และมีความขยันได้ดี และดาวอังคารก็เป็นดาวลาภะของท่าน มีเสน่ห์นะคะในเรื่องของการตัดสินใจ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำ แต่อังคารก็เป็นเจ้าเรือนอริด้วย ในที่นี้ต้องบอกว่าบางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยที่แข็งกระด้าง ไม่ค่อยยอมคน ไม่ค่อยยอมใครเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นท่านจะเลือกทิศทางใดเข้ามานะคะ ให้มาสู่ตัวท่าน ท่านก็สามารถเลือกได้ค่ะ เพราะว่าดาวอังคารก็เป็นเจ้าเรือนถึงสองเรือนด้วยกัน ทีนี้พอพฤหัสเขายกเข้ามา พฤหัสและดาวอังคารเป็นดาวคู่สมพล มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน มีผู้สนับสนุน อาจจะได้ทำงานร่วมกับคู่แข่งนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเรื่องยากๆ บางคนมีเกณฑ์สร้างธุรกิจส่วนตัว บางคนจุดนี้อาจมีเกณฑ์ที่จะได้ทำงานแบบไม่ได้ว่างเว้นเลย มีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์พบเจอคู่แท้ พบเจอคู่ที่มีความขยันขันแข็ง และพร้อมสนับสนุนตัวท่านค่ะ บางคนนะคะอาจมีเกณฑ์ขยับขยายในธุรกิจแฟรนไชส์ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้หยิบจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะ และท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับในราศีมิถุน ดาวพุธจุดนี้เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงความมั่นคงความเสถียร ท่านเป็นคนที่เกิดในภพสหัชชะของโลก เพราะฉะนั้นท่านมีลักษณะของการพูดเก่งสื่อสารเก่งนะคะ บางคนอาจได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การพูดจาการเคลียร์ปัญหา เป็นนักประพันธ์ เป็นนักแต่งเพลง หรือเป็นนักพูดต่างๆ ก็ถือว่าสามารถทำได้ดีนะคะ ใช้คำพูดใช้การเจรจาได้แบบมั่นคง หรือทำงานเกี่ยวข้องกับการสอนก็สามารถทำได้ค่ะ และพอดาวพฤหัสยกเข้ามา ดาวพฤหัสส่งเสริมในเรื่องของงานเหล่านี้ บางคนค่ะมีเกณฑ์ได้เจอ partner ใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้ร่วมงานในรูปแบบใหม่ และมีเกณฑ์ที่จะได้ออกสู่สังคมมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จ และไม่เพียงเท่านั้นดาวพุธก็เป็นดาวพันธุด้วย บางคนมีเกณฑ์ได้ร่วมงานกับคนในบ้าน มีเกณฑ์ได้รับการสนับสนุนกับครอบครัว หรือใครจับงานเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ต่างๆ การซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถยนต์ การซื้อขายที่ดิน ท่านสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ บางคนจุดนี้มีเกณฑ์พบเจอคู่สร้างฐานหลักทรัพย์ สร้างฐานความมั่นคง ให้กับท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนที่ผูกลัคนาแล้ว มีพระพุธตั้งรับในจุดนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพฤหัสตั้งรับในจุดนี้ ประเกษตรอุจจาวิราชเดิมทีเกิดมาท่านเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของคู่ครองคนรักเรื่องของการงาน เพราะได้ทั้งตำแหน่งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์ส่งเสริมให้ได้รับความบริบูรณ์นะคะ เข้ามาบ่อยๆ แต่บางครั้งบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าชีวิตอาจจะไม่เสถียรอาจจะมีความผันแปรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นั่นเป็นผลที่ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเกษตร ช่วงเวลาในหนึ่งชีวิตคนจะมีดาวมาตกกระทบนะคะ หลายดวงด้วยการหมุนวนไป เพราะฉะนั้นจะมีทิศทางหลายอย่างซึ่งเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ชีวิตคู่ครองคนรัก บางคนมีเกณฑ์มีคู่หลายคนก็มีนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม แต่ใครที่ผูกลัคนาแล้วมีพฤหัสตั้งรับในจุดนี้ มีเกณฑ์พบเจอคู่นะคะ คู่มียศถาบรรดาศักดิ์ ผู้เป็นคนมีความรู้มีความสามารถ เป็นผู้ที่เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของศีลธรรมเข้ามา บางคนมีเกณฑ์ได้ทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้า บางคนมีเกณฑ์งานทับตัวงานเยอะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรลักษณะแบบนี้ และเมื่อดาวพฤหัสยกมาทับก็เรียกว่าจุดนี้กลับมาอยู่จุดเดิม ซึ่งเคยเป็น double ความเป็นอุจจาวิราชความเป็นประเกษตรเข้าไป สิ่งต่างๆที่ดีๆในเรื่องของคู่พันธสัญญาคู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วน คู่ครองคนรักและการงานจึงเกิดขึ้นนะคะ แบบเรียกว่าโชคสองต่อสองชั้นให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีดาวพฤหัสทับลัคนาของท่านค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระศุกร์ตั้งรับในจุดนี้ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักร ดาวศุกร์เป็นดาววินาศของท่าน วินาศทับลัคนา มักเจอสิ่งที่แปลกเสมอ เจอเรื่องแปลกๆ เจอเรื่องปุบปับในชะตาชีวิต บางคนได้พบเจอความรักแบบปุบปับก็มีค่ะ บางคนมีเกณฑ์ที่อาจจะมีลูกแบบไม่ได้ตั้งใจก็ได้ ดาวศุกร์เป็นดาวปุตตะด้วย และมีเกณฑ์ได้พบเจอกับบริวารที่ดีบุตรหลานที่ดี ช่วยส่งเสริมตัวท่านมีความเฉลียวฉลาด และเป็นคนมองโลกในแง่ดีลักษณะแบบนี้ และตัวท่านเมื่อดาวปุตตะทับลักษณ์เป็นคนที่เรียนรู้สิ่งใหม่ได้อยู่เสมอ มองโลกในแง่บวก เป็นคนที่มีทัศนคติในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ๆได้ดีเรียนรู้นวัตกรรมการสื่อสารต่างๆ หรือระบบ ไอ ที ต่างๆ ได้ดีนั่นเองค่ะ เรียกว่าสามารถปรับตัวสู่วงสังคมแวดล้อมต่างๆได้ และเมื่อดาวพฤหัสยกเข้ามาทับลัคนาศุภเคราะห์ทั้งคู่ก็เรียกว่ามีความเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์นะคะ และศุกร์จุดนี้ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย แสดงว่ามีความบริบูรณ์สมบูรณ์ มีบริวารดีลูกน้องดีทำงานแล้วมีลูกน้องใหม่เข้ามาแบบดีๆ มีศักยภาพมือซ้ายมือขวาดี มีงานเกิดขึ้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ผุดขึ้นใหม่ๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์การร่วมหุ้นร่วมลงทุน มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่สำหรับคนโสด สำหรับคนมีคู่แล้วมีเกณฑ์มีบุตรนะคะ มีเกณฑ์ได้ทำงานร่วมกัน มีเกณฑ์ได้ร่วมทำสิ่งต่างๆที่ดีๆ หรือกิจกรรมดีๆ ร่วมกันเรียกว่าเป็นช่วงที่แฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีเสาทับลัค ดาวพระเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ทับลัคนาพินทุบาท ตั้งแต่เกิดมาเหนื่อยหนักทุกข์ยากเสาจุดนี้ไม่ได้ตำแหน่งนะคะ ก็เรียกว่าเป็นดาวมรณะ มรณะทับลัค อาจจะมีลักษณะของความทุกข์เศร้าความเครียดนะคะ ความขี้กังวลต่างๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ที่ผูกลัคนาแล้วดาวเสาร์ทับลัคนาของท่านเป็นคนที่อาจจะขี้โรคอมโรค เป็นคนที่อาจจะมีโรคประจำตัว มีปัญหาเกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังต่างๆ เกี่ยวข้องกับโครงสร้างกระดูกซึ่งจะเกิดขึ้น และเป็นคนคิดมาก เป็นคนชอบกังวลนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นตัวเองสักเท่าไหร่นัก บางคนพลัดที่พลัดถิ่น ต้องไปได้ดีในต่างที่ต่างถิ่น หรืออาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ลักษณะแบบนี้ อาจจะไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวของท่าน เรียกว่าชีวิตมักพบเจอกับสิ่งที่เกิดความเศร้าได้ง่ายนั่นเองค่ะ และพอพฤหัสยกมาก็เรียกว่าพฤหัสเข้ามาช่วยเหลือทำให้รอบระยะที่ดาวพฤหัสยกมาทับลัคนาของท่าน มีเกณฑ์ได้จับงานใหม่ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงการงาน มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของชื่อเสียงเกี่ยวข้องกับการงาน มีเกณฑ์พบเจอคู่ด้วย เป็นคนในแดนไกล หรืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ได้ปัดฝุ่นงานเก่าๆขึ้นมาทำใหม่มีเกณฑ์ได้ทำอะไรที่ท่านยังไม่ได้ทำหรือเคยแพลนเอาไว้ลักษณะแบบนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำนั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระราหูทับลัคนา ราหูทับลัคนะคะ ก็เรียกว่าคุณสมบัติของดาวราหูทายมัวเมาทายราหู แต่จุดนี้ราหูแข็งแรงได้ตำแหน่งปกิณกะโชค เฉลียวฉลาดมีโชคลาภนะคะ และก็มักเป็นคนที่มีความคิดไอเดียในเรื่องของการทำอะไรให้เกิดรายได้ขึ้นมานั่นเองค่ะ แต่ก็บางครั้งอาจจะมีลักษณะที่มีความเฉลียวฉลาดเกินไปนะคะ แล้วย้อนกลับตัวมาให้โทษได้เหมือนกัน เป็นบางช่วงเวลาที่มีดาวร้ายเข้ามากลุ่มร่วมนั่นเองค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีทั้งทิศทางด้านดีและด้านเสีย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราหูทับลัคนาได้ตำแหน่งปกิณกะโชค มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภเข้ามา เรื่องของผู้ใหญ่ช่วยเหลือตั้งแต่เจ้าชะตาเกิดมา มีความสำเร็จได้ดี บางคนมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่ หรือร่ำรวยจากออนไลน์จากงานการต่างประเทศ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้ดิบได้ดีจากเรื่องของการเดินทางไกลลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอพฤหัสยกมาร่วม คู่นี้เรียกว่าเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม การงานที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศสายสุขภาพ เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ หรือว่าอาจจะรอคอยเรื่องของวีซ่าอยู่ในรอบระยะเวลาที่ดาวกุมร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะได้มามีเกณฑ์ที่จะได้งานชิ้นใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์ผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ บางคนมีเกณฑ์เจอคู่ แต่อาจจะเป็นคู่ที่ปุบปับหน่อยนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่ทำให้ตัวท่านนั้นจะต้องเลือก คู่ในแบบดาวพฤหัสหมายถึงคู่ที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ใช้เวลา แต่คู่สำหรับดาวราหูคือเข้ามาแล้วตัวท่านก็ไม่สามารถดิ้นออกทางไหนได้ อาจจะต้องรอมชอมหรืออาจจะต้องตกลงในรูปแบบนั้นลักษณะแบบนี้ต้องเข้าใจบริบทของราหูกับดาวพฤหัสในลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นทิศทางดวงดาวแบบไหนก็ตามก็เชื่อว่าท่านจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะว่าช่วงรอบห่วงเวลานี้ท่านมีเกณฑ์พบเจอคู่แท้นะคะ มีเกณฑ์พบเจอคู่ที่เข้ามาแบบที่ตัวท่านเองยังแบบว่างงๆและความหมายของเจ้าเรือนคู่ที่เป็นปลากเกษตรอาจจะเป็นคู่ที่มีครอบครัวมาแล้ว คู่ที่แต่งงานมาแล้ว มีตำหนิมาแล้ว มีลูกพ่วงลูกติดมาแล้วลักษณะแบบนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนามีดาวพระเกตุทับลัคนามาตั้งแต่กำเนิด พระเกตุกระตุ้นกิจกรรมตัวตนเรียกว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าชะตามักมีบุคลิกที่ค่อนข้างจะทำอะไรรีบร้อน ค่อนข้าง alert นะคะ ค่อนข้างจะเป็นคนคิดมาก active ก็ถือว่ามีทั้งด้านดีด้านเสีย บางครั้งก็อาจจะมีลักษณะที่ชอบกังวลใจไปก่อนหน้า แต่ก็เรียกว่าจะเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าดาวพระเกตุมากระตุ้นในกิจกรรมตัวตนของท่าน เมื่อมาเจอดาวพฤหัสดาวศุภเคราะห์แบบนี้ มีงานเข้ามาเยอะ มีงานใหญ่เข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามา ได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญการกุศล หรือบางคนได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วน ได้ทำอะไรที่อยากจะทำ ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายศาสนาด้วยนะคะ เพราะเรียกว่าดาวคู่นี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุญกุศลเรื่องของศาสนาด้วยเช่นกัน และสามารถทำได้ดีนั่นเองค่ะ และใครที่ผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูทับลัคนามาแต่กำเนิด มฤตยูเป็นดาวที่ไม่มีภพเรือน ไม่มีเรื่องราวนะคะ เมื่อทับลัคนามีความผันผวนแปรปรวนได้ ทายอาเพศทายมฤตยู เพราะนั้นจุดนี้ต้องบอกว่าอาจมีอารมณ์แปรปรวน มีเรื่องของการชอบสิ่งต่างๆ แบบแปรปรวนผันผวนได้ง่าย มฤตยูเปรียบเหมือนสิ่งที่ทำลายล้าง เมื่อมาเจอกับดาวศุภเคราะห์จะส่งเสริมไปในด้านดีแต่เมื่อใดก็ตามที่เจอดาวบาปเคราะห์จะกระตุ้นในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นๆ และจุดนี้ท่านมักมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่าย เดาทางยาก เดาใจยาก เอาใจยากลักษณะแบบนี้บางครั้งยังงงกับความรู้สึกตัวเอง ไม่เชื่อลองไปดูนะคะว่าตั้งแต่ท่านกำเนิดมาท่านมีลักษณะแปรปรวนในเรื่องอารมณ์หรือไม่ และพอดาวพฤหัสยกมานะคะ ก็คู่นี้เรียกว่ามาเจอดาวศุภเคราะห์กระตุ้นในเรื่องของงาน เวลาได้งานจะได้แบบงานใหญ่ชิ้นใหญ่เข้ามา จะได้แบบงงๆเลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์เจอคู่ปุบปับ บางคนมีเกณฑ์เจอคู่แล้วแต่งงานเลย ขอแต่งงานเลย เป็นคู่ที่มีทรัพย์มีปัญญานะคะ เรียกว่าคู่บุญคู่บารมี แต่จุดนี้อาจจะมีตำหนิมา หรือบางครั้งก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อพฤหัสได้ตำแหน่งปลักเกษตรก็อาจจะมีความผันผวนบางคนแต่งแล้วเลิกเลยก็มี ต้องไปดูว่าดาวพฤหัสในปีนี้นะคะ สมมุติตกตำแหน่งกาลกินีจร ทำใจก่อนเลยว่าให้ระมัดระวังในเรื่องธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าการงานคู่หุ้นส่วนต่างๆด้วย เพราะมีความแปรปรวนมีความไม่มั่นคงไม่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ แต่ถ้าท่านผูกลัคนาแล้วพฤหัสปีนี้ตกตำแหน่งสีเชื่อว่าท่านจะมีงานใหญ่ประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงาน และมีเกณฑ์พบเจอคู่แต่งงานด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเองค่ะ ทิศทางดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งบอกจุดของความสำเร็จของตัวท่าน โดยเฉพาะ สอง ตุลาคมจนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม พฤหัสจะมาเสวยตำแหน่งมหาอุดในภพการเงิน การเงินก้อนใหญ่ความสำเร็จชิ้นใหญ่ บางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อหลักทรัพย์ใหญ่ๆเข้าบ้านนะคะ มาครอบครองเป็นชื่อของท่าน มาครอบครองให้ได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ เหนื่อยกันมาเยอะแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ที่ดาวพฤหัสไปตกอยู่ในภพวินาศ ช่วงรอบระยะเวลาตั้งแต่ สิบสาม พฤษภาคมไปเป็นช่วงที่ท่านอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ เพราะเสายังทับเรือนการงาน ต้องทำต้องลุยเท่านั้นค่ะ ความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และดิฉันจะทำนะคะ คลิปล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือน ใครอยากรับฟังกันเพื่อการวางแผนเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นกับสมาชิก วี ไอ พี แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วค่ะ ท่านใดสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เพื่อเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์นะคะ แนะนำทิศทางแนวทางกันให้ หรือเพื่อไว้เช็คลัคนาเช็คดวงของท่านเอง ไม่ไปโดนใครเขาหลอกเข้าทักมาหาดิฉันได้ สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่ายค่ะ ขอบคุณทุกท่านและขอให้เป็น หนึ่ง ปีนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะทำให้ตัวท่านประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งและสถานะทางสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ